มาที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะสำหรับวง EXO นั่นเองถึงแม้ว่าพักหลังมาเนี่ยจะมีกระแสข่าวโจมตีเขาอย่างรุนแรงเลยนะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยคุณภาพและก็ฝีมือเนี่ยทำให้เขาได้รับรางวัลเสมอค่ะ แม้ว่าในปี สองพันสิบสี่ นะคะวงบอยแบนด์สุดฮอตอย่าง EXO เนี่ยจะต้องเผชิญกับข่าวฉาวมากมายไม่หยุดนะคะและก็มีสมาชิกเนี่ยที่ออกจากวงไปแล้วถึง สอง คนค่ะได้แก่คริสและก็ลู่หานนั่นเองค่ะแต่ปีนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปีทองนะคะของ EXO ค่ะเพราะว่าพวกเขานั้นคว้ารางวัลใหญ่ๆมาได้แทบทุกเวทีเลยนะคะ
仅仅亮相红毯几分钟，X O 就点燃了整场的热情，也难怪当晚他们能将年度亚洲最受欢迎组合奖收入囊。
ทั้งจากจีนแล้วก็เกาหลีใต้โดยล่าสุดค่ะพวกเขาได้รับรางวัล Best Performance นะคะจากเพลง Overdose และก็รางวัล Asian Best Popular Group Award นั่นเองนะคะรางวัลที่ใหญ่ที่สุดค่ะของการประกาศรางวัล Warrett Mikuhui นะคะ Music Award ครั้งที่ แปด ค่ะซึ่งจัดขึ้นที่เซินเจิ้นประเทศจีนนั่นเองเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
来，我们要问一下，那最近是谁在疯狂的健身？
รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลที่จัดขึ้นเพื่อมอบให้กับเหล่าศิลปินค่ะแมนดูป๊อปนะคะหรือว่าศิลปินที่ร้องเพลงภาษาจีนไม่ว่าจะมาจากทั้งจีนแผ่นดินใหญ่นะคะไต้หวันหรือว่าฮ่องกงซึ่งมีการมอบรางวัลในประเภทต่างๆนะคะกว่า ยี่สิบ รางวัล โดยงานนี้นะคะนอกจาก EXO จะมาร่วมเดินพรมแดงแล้วก็แสดงโชว์นะคะรวมไปถึงรับรางวัลใหญ่ของงานแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นอีกหนึ่งการออกมาแก้ข่าวอย่างเป็นทางการนะคะของเทาค่ะสมาชิกชาวจีนนะคะคนล่าสุดของ EXO นั่นเองที่มีข่าวนะคะว่าเตรียมจะฉีกสัญญากับทาง เอส เอ็ม Entertainment ตามคริสแล้วก็ลู่หานไปค่ะ โดยเทานะคะได้พูดเป็นภาษาจีนกลางนะคะตอนรับรางวัล Best Performance นะคะว่าในฐานะที่เป็นสมาชิกชาวจีนของ EXO ค่ะเขารู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้รับรางวัลนี้และทาง EXO เนี่ยจะพยายามอย่างหนักขึ้นนะคะในอนาคตที่จะสร้างสรรค์เพลงที่ดีขึ้นต่อไปและก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยการสนับสนุน EXO ค่ะที่จะกลับมาพร้อมกับรูปโฉมใหม่ในปี สองพันสิบห้า นี้ด้วยค่ะ
可以多多爱我们，谢谢，我爱你们。 네, 지금까지 엑소였습니다. 와,谢谢。
อ่ะก็รอติดตามผลงานดูแล้วกันนะคะว่าในปี สองพันสิบห้า ใน EXO เนี่ยจะมีแบบว่าสมาชิกเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ามีเพลงอะไรเพราะๆออกมาให้พวกเราได้ฟังกันต่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมานะคะกับช่วง Inside Round Up ค่ะ